สนับสนุนโดย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการ Gift Inspire แรงบันดาลใจสร้างได้ด้วยตัวคุณนะครับ วันนี้รายการของเรามีแรงบันดาลใจดีๆมาฝากท่านผู้ชมครับ จากแขกรับเชิญคนพิเศษ ซึ่งผมเชื่อได้ว่าเรื่องราวของแขกรับเชิญของเราในวันนี้ จะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียว เพราะว่าทั้งสองท่านคือคู่สามีภรรยาที่มีจุดเริ่มต้นกับการทำธุรกิจที่ไม่ค่อยเหมือนคนอื่นนะครับ นั่นก็คือคุณสามีเป็นคนพาธุรกิจ Giffarine เข้าไปในบ้านครับ เรื่องราวของแขกรับเชิญทั้งสองท่านจะเป็นอย่างไร เรามาพบกับเขากันเลยดีกว่านะครับ ผู้บริหารระดับ Exclusive Paradise จากธุรกิจของ Giffarine ครับ คุณสารี่และคุณสมควร บุญประสิทธิ์พรครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทั้งสองท่านนะครับ สู่รายการ Gift Inspire นะครับ เมื่อกี้นี้ผมเกริ่นเอาไว้บอกว่าไม่ค่อยเหมือนคนอื่น ปกติบ้านอื่นเนี่ยภรรยาเขาสนใจธุรกิจ แต่บ้านนี้แปลกคุณสามีเป็นคนสนใจธุรกิจนี้ก่อนภรรยาด้วยซ้ำไป และไม่ใช่ก่อนนิดเดียวนะ ก่อนเป็นปีเลยทีเดียวนะครับผมก็เลยอยากจะถามพี่สมควรแล้วกันนะครับว่าเหตุผลที่เข้ามาสู่ธุรกิจ Giffarine เนี่ยมาเจอได้ยังไงและเพราะอะไรถึงอยากทำ Giffarine ครับ
เข้าสู่ธุรกิจ Giffarine ก็เพราะว่า มีรถเหมานี่แหละครับ
อาชีพเดิมก็คือพี่มีรถให้เช่า
รถตู้มีรถตู้เช่าเหมาอยู่เขาก็จะเหมาไป
ครับ
ฟังธุรกิจอื่นๆหรือเหมาไปธุระอื่นเนี่ยบ่อย
ครับ
นะครับ แต่ไปธุรกิจอื่นก็เข้า ฟัง
ครับ
รับข่าวสารข้อมูลเหมือนกันแต่มองดูแล้วก็ ไม่น่าจะไปได้ก็ไม่ค่อยสนใจธุรกิจ
ครับ
แต่มา Giffarine นี่ก็เขาก็เหมามาอีก
คือเขาเช่ารถพี่และพี่ก็ต้องเป็นคนขับพาเขาไป
ครับ
ระหว่างที่ไปก็ได้มีโอกาสไปฟังกับเขา
ครับ
ฮะโดยที่ตัวเองเนี่ยจริงๆอ่ะก็อยากก็อาชีพเราคือขับรถ
ขับรถ
เพราะเราเป็นเจ้าของรถนะครับ
ครับผม
ฟังมาหลายๆบริษัทปรากฏว่ามีคน Giffarine ไปเช่า
ไปเช่า
แล้วก็มาฟัง Giffarine ทีนี้มันไม่เหมือนกับที่อื่นเหรอฮะ
ไม่เหมือนครับธุรกิจ Giffarine เนี่ย เขาเหมารถเนี่ยครั้งสองนะครั้งหนึ่งก็ไม่ฟังเหมือนกัน
ครับ
ครั้งหนึ่งก็นั่งคอยหรือคอยจนกว่าจะจบ แต่ครั้งสองเนี่ยอยากรู้เหมือนกันว่า Giffarine เนี่ยจะเหมือนบริษัทอื่นไหมถ้าเหมือนบริษัทอื่นเนี่ยเดี๋ยวจะบอกให้เขาเลิกเหมา
อ๋อ
เป็นคนหนึ่งที่
หวังดีโอ้ยถ้ามันเหมือนที่อื่นอย่าไปทำเลย
ครับหวังดี ครับ
ปรากฏว่าไปฟังครั้งที่สองแล้วเป็นไง
จะบอกเลย ไปฟังครั้งที่สองก็เข้าไป
ฮะ
ฟังคุณหมอต้อย
ครับ
ครับแล้วก็ฟังแผนงานเพื่อผลประโยชน์ จนเสร็จ
ครับ
ช่องหนึ่งจึงตัดสินใจฟักบัตรให้น้องสาวไปบอกว่าไปสมัครให้พี่หน่อยพี่ทำได้
อ่า ครับ
ผมก็เลยตัดสินใจสมัครกลับมาผมก็มาบอกพ่อบ้านว่า
อืม
จะเปลี่ยนงานแล้วนะไม่เอาแล้วงานที่บ้านเรา
อ่า ตอนนั้นพี่สาลี่ทำอะไรอยู่ฮะพี่สมควรมีรถตู้ให้เช่าพี่สาลี่
จะทำกิฟฟารีน
ขายของค่ะ
ขายของคือเปิดร้านขาย
ขายของ
เปิดร้านขายของ
ของชำอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ขายของชำแล้วขายของส่ง
ขายของส่งด้วย
ค่ะ
พี่สมควรมาบอกเลยบอกว่าเออฉันจะไปทำ Giffarine แล้วนะ
ครับ
พี่สาลี่ว่าไงสามีมาบอก
พี่บอก พอพี่ครัวมาบอกพี่เลยพี่ก็บอกว่าโอ๊ย พี่นี่จะบ้าละมั้งเราก็ทำอยู่แล้วธุรกิจนี้อย่างนั้นนะเดี๋ยวเขาก็เลิกกันไม่ต้องไปหรอก
อืม อืม
พี่ก็พูดแค่นี้
ครับ
เพราะมันดึกแล้วงานตี 1แล้วแล้วพี่ก็นอน
ครับ พี่สมควรก็ไปทำต่อไม่สนใจ
ไม่สนใจ
อ่ะถามหน่อย จุดตัดสินใจที่ทำให้สมัครประทับใจอะไร
แผนงานเพื่อผลประโยชน์
ตรงไหนบ้าง
เพราะ แผนงานเพื่อผลประโยชน์เนี่ยคือ
ครับ
มองเห็นว่าระยะ ของคุณหมอเนี่ยไม่ปิดกั้นระยะกว้างระยะลึก
ครับ
ครับไม่ปิดปล่อยกว้างปล่อยฟรีสไตล์เลย
ครับ
ถ้าเป็นแผนงานฟรีสไตล์แบบนี้แล้วก็ ยังไงก็ประสบความสำเร็จ
คิดว่า เพราะเรามีความรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติ
มันเป็นธรรมชาติกว่า
ครับ บรรยากาศการทำงานช่วงแรกเป็นยังไงบ้างครับภรรยาขายของเปิดร้านไปปรากฏว่าพี่สมควรเป็นผู้ชายรูปร่างกำยำล่ำสันชีวิตก็เคยแต่ทำงานอย่างอื่นมาก่อนมาอยู่กับ Giffarine โอ้โหสินค้าของใช้ในบ้านเครื่องสำอางบ้างละครีมบ้างอาหารเสริมสุขภาพพี่ชวนคนยังไงและแนะนำสินค้ายังไงครับพี่สมควร
สินค้าจะแนะนำในเรื่องทำบัตรก็จะได้ส่วนลด
ครับ
ก็จะพูด3ตำแหน่งให้เขาฟัง
ครับ
Bronze Star Silver Star แล้วก็ Gold Star
อืม
นะครับแล้วก็พูดถึง ส่วนใหญ่ก็จะพูดถึงความจำเป็นของเขา
ดูเหมือนพี่จะนำเสนอโอกาส
เสนอโอกาสมากกว่า
ในการทำธุรกิจว่าถ้าทำแล้วซื้อของใช้แล้วจะดียังไง
ครับ
แต่ไม่ได้เน้นการขายแนะนำสินค้ารายตัวเพราะว่าเขาเปิดแคตตาล็อกยังไงเขาก็มีโอกาสเลือกซื้ออยู่แล้ว
เขาเลือกอยู่แล้วครับส่วนใหญ่ก็จะเลือกอยู่แล้ว
เอ๊ะพี่สองคนเนี่ยตอนทำธุรกิจส่วนตัวก่อนที่จะมาทำ Giffarine เนี่ยจะว่าไปก็มีรายได้ที่พอสมควรอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
งั้นพี่สาลี่ก็ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงิน
ไม่ได้เดือดร้อน
พี่สมควรก็ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงิน คนหลายคนเนี่ยเขาบอกว่าโอ้ทำมาทำขายตรงเนี่ยต้องรอให้มีหนี้ก่อนต้องรอให้ชีวิตมีปัญหาก่อนพูดง่ายๆถ้าไม่มีตังค์แล้วค่อยทำอ่ะแต่ทั้งคู่นี่ไม่ใช่นะท่านผู้ชมเขาก็มีอาชีพของเขาปกติมีเงินมีทองใช้หนี้สินก็ไม่มี
ใช่ ใช่ ใช่
พี่สมควรคิดอะไรอยู่ทำไมถึงมาทำ
ช่วงนั้นผมจะคิดว่างานตัวเนี้ยคือ มันหยุดแล้วอ่ะมันได้วางแล้วมันได้พักผ่อนแล้วครับ คือ
คือหมายความว่าถ้ามาทำธุรกิจ
เพราะ
Giffarine มันจะค่อนข้างจะถาวรกว่า
ไม่เหนื่อยถาวรกว่าด้วยแล้วก็ไม่เหนื่อยแล้วผมยังบอกต่อเลยว่า น้อยจะไม่เหนื่อยแล้วนะต่อไปเนี่ยที่เก่านี่มันเหนื่อยกว่า งานตัวนี้ไม่ได้เหนื่อยจะพักผ่อนตลอด
อืมเขาคิดไม่เหมือนเราแล้วนะพี่สาลี่
เราก็บอกตลอด
จ้ะ
พี่น้อย
อ่า
พี่น้อย สามีบอกว่าน้อยจะไม่เหนื่อยเหมือนเดิมแต่ในใจน้อยคิดว่า
คิดว่าเป็นไปไม่ได้เพราะไม่เชื่อ
เป็นไปไม่ได้
ใช่
เธอจะไม่มาเหนื่อยเหมือนเดิมได้ยังไงทุกวันนี้ฉันก็เปิดร้านมีคนเข้ามาซื้อของอยู่ตลอดไม่เห็นเหนื่อยตรงไหนแต่สามีบอกเธอจะไม่เหนื่อยเหมือนเดิมแล้วนะไม่เชื่อ
นั่นแหละ ไม่เชื่อแล้วเขาบอกว่าลองดูระยะยาวสิน้อยเพราะว่า Giffarine พี่ไปฟัง รู้สึกว่าระยะยาวถ้าพี่ทำไปอ่ะหรือน้อยทำเนี่ยเพราะเราจะพักผ่อนไปด้วย
ครับ ครับ
และเราก็มีรายได้ด้วย
ครับ
แล้วก็ได้ช่วยเหลือคนที่ว่ายังแบบว่ายังยากจนอยู่อะไรเงี้ยเขาก็บอกประมาณเนี้ย
อืมครับ ครับ
พี่ก็ยังไม่มั่นใจเหมือนเดิม
เออ
ก็ใช้เวลานานเหมือนกันถึง 2 ปี
ครับ 2 ปีอุปสรรคพี่สมควรช่วงแรกๆการทำงานเจออะไรบ้างฮะ
ก็อุปสรรคก็จะเจอแฟนเป็นส่วนใหญ่ เพราะ ปะยางซ่อมรถอะไรนี่ก็ไม่เอาแล้ววางมือ
<laughs> อืม
นะครับ ไปส่งของอะไรก็จะไม่ส่ง แต่ก่อนนี้เราจะต้องส่งของด้วย
ครับหมายถึงส่งของที่ร้านของพี่น้อยเนี่ยนะอ่า
ของในร้านเนี่ยเราจะต้องเอาออกไปส่งลูกค้าด้วย
อ่า
เขาสั่งน้ำขวดนี่ก็จะต้องวิ่งปู๊ด
ทีนี้ ตอนนี้พี่สมควรไม่ส่งแล้ว
ไม่ส่ง
ไม่ใช่
เพราะว่าทำ Giffarine
ครับ
เขาบอกว่าเขาเลิก
เออ
รถตู้คนโทรมาเหมาปกติจะเหมาเขา
ก็ไม่ไป
ไม่ไป
บอกว่าเขาเลิกแล้วมีแต่รถแต่ไม่มีคนขับ
ผมถามนิดนึงอันนี้ผมถามคำถามธรรมชาติมากพี่สมควรเขามาเช่ารถตู้พี่ก็ไม่รับเพราะพี่จะทำ
ครับ
Giffarine ไม่ส่งน้ำและ ร้านค้าใช่ไหมฮะเวลาเขาสั่งน้ำก็ไม่ส่งแปลว่าเราอะปฏิเสธรายรับ
ใช่ค่ะ
ตรงนั้น
ครับ
เพื่อที่จะมารับรายได้จากกิฟฟารีน
จากกิฟฟารีน
และช่วงแรกๆพี่ทั้งสองคนเนี่ยอาชีพที่ทำอยู่เดิมเนี่ยรายได้รวมกันคือพูดง่ายๆรายได้ในบ้านเนี่ยก็เดือนหนึ่งก็หลายหมื่นอยู่ทีเดียวนะครับแต่ถ้าว่าไปพี่สมควรทำไมถึงตัดสินใจทิ้งรายได้บางส่วนเพื่อที่จะมา ทำธุรกิจ Giffarine
ผมมองว่าระยะยาวอ่ะ คงทำไม่ไหวงานเดิม
ครับ
นั่นแหละครับก็เลยตัดสินใจเลือกธุรกิจ Giffarine เพราะว่าสุขภาพ
เพราะพี่ขับรถใช่ไหม
ระยะ ครับ สายตาก็อาจจะไปไม่ไหว
ครับ
ครับผม
มันเหมือนกับวันนี้ขับรถไหว
ครับ
รายได้ก็มี
ครับ
พี่ก็เลยมองว่าถ้าสมมติว่าอายุมากขึ้นเกิดสายตาไม่เหมือนเดิมสุขภาพไม่เหมือนเดิมขับไม่ได้อันนี้รายได้ถอยแน่นอน
ครับผม
ก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่
จุดหนึ่ง
ถือว่าเป็นคนที่มองอะไรล่วงหน้าส่วนตัวพี่สมควรเขาเป็นคนชอบคิดอะไรแบบ5ปี10ปี15ปีล่วงหน้าอย่างนี้อยู่แล้วป่ะฮะ
ครับ
ตอนเริ่มต้นทำรายได้มันก็ยังไม่ได้มากเพราะเพิ่งเริ่มต้นทำ
ครับ
พี่ไม่กลัวเหรอว่ามันจะสู้รายได้อันเดิมไม่ได้
มัน คือทำธุรกิจเดิมเนี่ยผมก็เป็นคนคิดทำอยู่แล้ว
ครับ
แต่เมื่อมามองเห็น Giffarine เนี่ยผมก็เป็นคนคิดต่ออีกว่ายาวดีกว่า
อืม
ระยะยาวย่อมดีกว่าตัวที่ทำอยู่แน่
ครับ
และถ้าเราไม่เริ่มวันนี้เครือข่ายผู้บริโภคก็จะไม่ได้เกิดเราก็จำเป็น
เพราะมันต้องเป็นจุดตัดสินใจเนาะคือคนปฏิเสธการเช่ารถการปฏิเสธที่จะไปส่งของมันหมายถึงพี่สมควรมั่นใจในรายได้ของกิฟ
ครับ
ของใช่ของกิฟฟารีน
ฟารีน และมันเป็นไปตามที่พี่คิดไว้ไหมฮะ
เป็นครับ เป็นไปตามที่ตั้งใจ
โอ้คิดไม่ผิดที่ปฏิเสธลูกค้าไป <laughs> ก็คือ
แต่
เพราะเรา เดิมก็เรา
รายได้เข้าเป้า
ครับแล้วก็รู้จักคน เยอะพอประมาณอยู่แล้ว
ครับ
แล้วเอาโอกาสอย่างนี้ไปก็ น้ำหนักปฏิเสธน้อยมากครับน้อยมาก
อืม ครับ
จะตอบรับจะเป็นส่วนใหญ่
ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องของวิธีการชวนคนกับเรื่องของการบริหารทีมนะครับผมอยากทราบแล้วล่ะครับว่าคนอย่างพี่สมควรตอนเริ่มต้นสตาร์ทภรรยาไม่เอาด้วยเนี่ยและพี่สมควรเขาขยายงานเขาบริหารทีมงานยังไงช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันต่อนะครับ
ลองนึกดูนะถ้าวันนี้เราต้องการรวยเอาว่าไม่มี Giffarine ก่อนจะทำอะไร
ครับ ครับ
ผมก็จะยกตัวอย่างงานทั้งหมดเนี่ยมี2อย่างอย่างที่1คือ ลูกจ้างอย่างที่ 2คือส่วนตัวอยากทำอะไร
ครับ